สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมื่นล้านขอหย่าพิ้งกี้ ขุมทรัพย์หมื่นล้านไฮโซเพชรอดีตสามีพิ้งกี้ สาวิกา หลังถอดกำไลได้อิสระคืน เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตพูดถึงกันสนั่น กรณีที่นักแสดงสาวพิ้งกี้ สาวิกาชัยเดชจำเลยที่ 7 คดีดัง Forex 3D ที่ล่าสุดได้รับอนุญาตปลดกำไล EM เพื่อความสะดวกในการรับงานแสดงเพื่อหารายได้ โดยโลกออนไลน์ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมากมายอาทิเช่น สรยุทธ์ก็ใส่ยังเห็นมาทำงานได้ นี่คือทำผิดก็ต้องใส่ป่ะ นักโทษการเมืองยังใส่ นี่คดีร้ายแรงนะ ฉ้อโกงเนี่ย คนธรรมดามันจะเอาออกง่ายขนาดนี้ไหม อันนี้พูดถึงความเหลื่อมล้ำของประเทศไทย มันไม่ควรมีสองมาตรฐานหรือเปล่าครับ ด้วยความเคารพความเป็นกลางความเสมอภาคและเท่าเทียมคืออะไร ดาราก็คนเหมือนกันเป็นต้น ครั้งนี้หากย้อนกลับไปในวันที่สาวพิ้งกี้ไร้อิสระ ซึ่งประเด็นดังกล่าวสร้างความตกใจให้คนทั้งประเทศ หลายคนต่างแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในหลายแง่มุม โดยโลกโซเชียลได้แชร์บทสัมภาษณ์เมื่อปี 2560 ของไฮโซเพชร อิทธิ อดีตสามีของพิ้งกี้ที่เคยออกมาเปิดใจหลังตัดสินใจแยกทางกัน พร้อมพูดเตือนอดีตภรรยาไว้ว่า พูดตรงๆนะผมสงสารน้องเขา เพราะว่าตอนจบผมมองไปไกลๆน้องเขาจะไม่เหลืออะไรเลย คนรอบๆเขาเอาไปหมด เพราะผมไม่สามารถจะช่วยอะไรเขาได้ เวลาผมจะระลึกถึงผู้หญิงคนนี้ มันไม่ได้มีความรักนะ มันมีแต่ความเป็นห่วง แต่มือมันล้วงไม่ถึง เป็นห่วงในที่นี้ไม่ใช่จะไปเอาตังค์ไปให้นะ ในมุมของคนอายุ 40 กว่าปีถ้าดำเนินชีวิตแบบนี้ตอนจบจะเหลืออะไร เรียกได้ว่าเป็นคำพูดสุดท้ายด้วยความหวังดีของอดีตสามี ทั้งที่ในวันนี้เราจะพาทุกคนรู้จักไฮโซเพชรมากขึ้นที่ต้องบอกเลยว่าสำหรับไฮโซเพชรมหาเศรษฐีหมื่นล้านเรียกว่าร่ำรวยมหาศาล เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทายาทรุ่นที่ 3 เจ้าของที่ดินรายใหญ่ของเมืองพัทยา นอกจากนี้ยังเป็นประธานกรรมการบริษัทเพชรดีเวล็อปเมนต์จำกัดทำกิจการอสังหาริมทรัพย์ในพัทยาและที่อื่นๆ เป็นเจ้าของคอนโดหรูและหมู่บ้านหลายแห่ง นอกจากนี้ยังมีกิจการเกี่ยวกับวงการบันเทิง ด้วยการเปิดบริษัทพัทยาฟิล์ม สร้างภาพยนตร์ด้วย ทั้งนี้ก่อนแต่งงานกับพิ้งกี้ก็เคยเป็นข่าวกับดาราชื่อดังมากมาย จัดเป็นหนุ่มสายเปย์ระดับตัวพ่อก็ว่าได้ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา นอกจากนี้เขายังเคยเผยถึงฟางเส้นสุดท้ายในชีวิตแต่งงานมา 3 ปีกับสาวพิ้งกี้ว่า อย่าใช้คำว่าปรับได้ไหม ใช้คำว่าผมนั่งดูการเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วกัน ผมให้ตังค์บ้านเขาเดือนละเท่าไหร่ คนบ้านเขาก็น่าจะรู้ ตั้งแต่ต้นปี 59 มีข่าวว่าให้เดือนละ 50,000 มีสัมภาษณ์แม่ ผมก็ไม่เข้าใจ ให้ 5 เท่า 7 เท่า 10 เท่าก็พูดได้ แต่ทำไมต้องพูดให้คลุมเครือ ทำให้บ้านเขาดูไม่พอกิน พูดตรงๆนะ มันไม่ใช่หน้าที่ผม แต่ผมก็ทำให้หลายเท่า เพราะผมมองว่ามันคือครอบครัว จะมาพูดให้คนเกลียดผมทำไม ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ